คุณพ่ออสมพุทธามะลาเพาเข้าประดับเข็มเชิดชูเกียรติที่ทำงานมานานมากกว่า สามสิบ ปีณอาคารอเนกประสงค์ โดม ที่ว่าการอำเภอโพชัยวันจันทร์วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์นายกอบจ.
ไทยสิมอบหยังกับมาได้ค่ะเด้อ
เป็นประธานพิธีเปิดงาน
มอบไม่ได้แล้วตอนนี้ ค่ะชมรม ชมรมกำนันผู้ใหญ่ ไทยสิมอบหยังกับมาได้ค่ะเด้อ มอบไม่ได้แล้วตอนนี้ ค่ะชมรม
ที่ปฏิบัติงานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับจริงๆแล้วอสมที่ปฏิบัติการมากกว่า สามสิบ ปีนี้มีจำนวนหลายท่านนะครับในปีนี้เราขอผู้แทนที่จะรับมอบเข็มเชิดชูเกียรตินะครับซึ่ง
อสมยังอยู่บนเวทีอยู่นะคะเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพพร้อมกันทั้งสามท่านนะคะ ค่ะขอบพระคุณเลยนะคะขอบพระคุณที่ช่วยจัดภาพให้สวยงามด้านบนเวทีค่ะ ขอบคุณค่ะบันทึกภาพด้วยกันค่ะสามท่านค่ะ
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน สู้แค่ไหน ตายเพื่อใคร
ถืออันต่างๆค่ะถือ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับขออนุญาตนะครับสักครู่นะครับเรามีที่ถือน่ารักน่ารักของพี่น้องอสมโพชัยที่ได้เตรียมไว้ให้นะ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งครับเราจะได้ภาพ